มาแล้วค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจน continue เลยนะคะ ต่อเนื่องเลยนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ก็ จะรีวิวในส่วนของตัว Revo นะคะ เป็นตัว cab นะคะ Prerunner ตัว 2.8 นะคะ วันนี้นะคะเจนก็มารีวิวแบบต่อเนื่องนะคะ กับพบกับรถคันด้านหน้านะคะ จะเป็นตัวToyota Revo Rocco นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Rocco นะคะ 2.8G นะคะ คันนี้เป็นปี 2019 นะคะ เป็นตัว 4 ประตูด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวปี 2019 นะคะ เลขไมล์เนี่ยวิ่งใช้งานไปอยู่ที่ 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะสำหรับคันนี้นะคะ ใครกำลังหารถนะคะ ตัว Rocco นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ สีสวยด้วยนะคะ กับตัวสีขาวกับคันด้านหน้านี้นะคะ ก็ มีแฟนเพจนะคะ เข้ามาทักเข้ามานะคะ สอบถามกันหลายท่านนะคะ ก็ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายด้านในรถกันเลยค่ะ กระจังหน้านะคะจะได้เป็นตัวกระจังหน้าลายรังผึ้งนะคะ สีดำนะคะ ซึ่งตัดกับสีขาวมากเลยนะนี่ ไฟหน้านะคะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ มีไฟ daytime running light นะคะ ยาวๆแบบนี้เลย ด้านล่างนะคะ เป็นไฟตัดหมอกนะคะ ตัวล้อนะคะ ในส่วนของตัวล้อเนี่ยได้เป็นล้อแม็กนะคะ เดิมของ Toyota เลยนะคะ เป็นรุ่นของเขาเลยนะคะสำหรับตัว Revo Rocco คันนี้นะ ยางนะคะ ขออนุญาตนะคะยางได้เป็นยางติดมากับตัวรถเลยนะคะ นี่เป็นยางปี 2019 นะคะ ซุ้มล้อค่อนข้างที่จะเนียบเลยนะ สำหรับตัวซุ้มล้อนะคะ ไม่มีสนิมเกลอะกังนะคะ body เดิมนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมนะคะ ในส่วนตัวนี้คือเขาของเราเนี่ยรับประกันในส่วนของตัว body นะคะ เดิมอยู่แล้วนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีตัดต่อตัวรถอย่างแน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัว body รถเนาะสีขาวนะสีดำไฟ ตัวกระจกข้างสีเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวติดมากับกระจกข้างนะ ด้านล่างนะคะมีบันไดขึ้นให้นะคะ เป็นสีดำแล้วก็ตัวด้ามจับก็เป็นสีดำนะคะ ก็มีแผงโครเมียมนะคะ ตัดมาเลย คิ้วกันสาดก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับเบาะภายด้านในนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังนะ สีดำตะเข็บขาว ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ อันนี้สมบูรณ์อีกแล้ว สมบูรณ์จริงๆ ค่อนข้างใหม่เดี๋ยวเจจะเปิดประตูฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนู้นเพื่อที่จะให้ดูอีกทีนึงเนาะเพราะว่ามันอาจจะมืดไปนิดนึงนะคะสำหรับมุมตรงนี้นะ ด้านบนอะพลาสติกแทบยังไม่ได้แกะออกเลยนะอะ เอาสิ แผงคอนโซลนะคะ ด้านหน้าก็คุมโทนสีดำ ทั้งหมดเลยนะคะ มีกล้องถอยมาให้พร้อมด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ แผงประตูก็สีดำนะคะ ทุกอย่างจะคุมโทนดำนะคะ ก็คือสังเกตอาจจะเป็นสีดำอะซึ่งตัดกับสีขาวนะคะ ในส่วนของตัว body รถนะคะ ไม่รอช้ามาเปิดประตูทางฝั่งห้องผู้โดยสารดีกว่านะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นสีประตูนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างเดิมนะคะ น็อตนะคะ ไม่มีการไข นี่ไม่มีรอยไขนะ แล้วก็แอร์ ชัดไหมเอ่ย แอร์ตรงนี้นะคะ ก็มีมาให้ทางฝั่งผู้โดยสารตอนที่2นะคะ นี่หลังคาตัวเพดานนะคะ ด้านบนของรถเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสะอาด ยังไม่มีรอยลงยันนะคันนี้นะคะ เบาะหนังสีดำเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยนะสำหรับ Rocco นะคะ ใครที่ หารถเนาะใช้งานนะคะ ก็ feel แบบอยากได้ตัว Rocco นะคะ ไว้ขับก็เป็นคันนี้เลยนะคะ 2.8 นะคะ ใช้งานได้ทนทานแน่นอนนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ ขับคันนี้โอ้โหมันๆเลย อันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ กล้องถอยมีมาให้พร้อม สัญลักษณ์นะคะ Revo สติกเกอร์นะคะ Rocco นะคะ เอกลักษณ์เขาเลยนะคะ ต้องมีของแท้แน่นอนนะคะ ต้องเป็น <laughs> มีสติกเกอร์ตัวนี้ติดด้วยนะคะ ในส่วนของตัว Rocco ไปเดี๋ยวไปดู ด้านหน้าดีกว่า คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะอะ40,000 กว่า 40,000 ต้นๆ สวยอะ สวยจริงๆ สวยจริงๆ นะเดี๋ยวดูให้ดูรีวิวแบบ ช้าๆนะคะให้ดูตัวในส่วนของรอยจุดนะคะเม็ดอาร์ตนะคะ มาจากโรงงานนะคะ ที่ใช้หุ่นยนต์ยิงใช่ไหม นี่นะคะ ยังเดิมอยู่เลยนะคะ นัดดูรถจริงนะคะ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาที่1นะอยู่ที่ซอยเสรีไทยนะ 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับตัวคันนี้นะ นี่มีตัวเบาะไฟฟ้านะคะ มีอยู่ฝั่งคนขับที่เดียว เกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้เลย นะวิ่งทางไกลเกียร์ออโต้ขับง่ายสุดละจริง นะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะไหนๆก็อยากจะได้รถทั้งทีใช่ไหมก็เป็นคันนี้เลยนะ ได้เป็นปี 19 ด้วยนะคะ ปี 2019 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 ปี 2019 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 นะคะ ราคาน่ะ ลูกค้านะคะ ที่กำลังชมคลิปอยู่อาจจะสงสัยใช่ไหมว่า ค่ะราคาคันนี้เท่าไหร่นะคะ ราคาคันนี้นะคะ อยู่ที่ 859,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ 859,000 บาทนะคะ ได้เป็นรถปี 2019 เลยนะคะ ผ่อนนะคะ เรทคิดเฉลี่ยแล้วกันเนาะผ่อนนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 16,000 ลดราคา 8,000 ใช่ไหมผ่อนประมาณ 16,000 เอ้ยลดราคา 800,000 จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 16,000 นะคะ ก็คิดง่ายๆเนาะแสนละ 2,000 นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะ แต่ในส่วนของตัว สอบถามเพิ่มเติมนะคะ ว่าอาชีพไหนออกได้ไหมอะไรยังไงคะก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 065-631-5451 นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ